สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสู่กู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ไปหาบ้านพ่อใหญ่คำม่วนเนาะ เพราะว่าจะไปเบิ่งไม้ที่ว่าบ่าวอ้วนได้บอกให้พ่อใหญ่คำม่วนเพิ่นนั้นตัดเนาะ ไม้เหี้ยที่จะนำมาเฮ็ดฝาเฮือนของคำฮักอะเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิได้ขึ้นไปหาเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นนั้นสิตัดแล้วหรือบ่เนาะ ตัดแล้วหรือบ่แล้ว เฮาก็สิได้ไปหานำกันแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าไม้อื่นก็ครบหมดแล้ว ถ้าแต่ไม้เฮาสิเฮ็ดฝาแอ้มอะเนาะ ว่าบ่าวอ้วนก็ได้สั่งเขาเจ้าไว้แล้วเนาะ ก็สั่งโดนแล้ว แต่ว่าบ่ได้ไปหาเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิได้ขึ้นไปหาเพิ่นแหละเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิได้ออกเดินทางไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดที่บ้านของพ่อใหญ่คำม่วนเพิ่นเนาะ เพราะว่าเฮาได้เดินทางมาฮอดแล้ว เฮาก็สิเข้าไปหาพ่อใหญ่คำม่วนเบิ่งเนาะว่าไม้ที่บ่าวอ้วนบอกให้พ่อใหญ่คำม่วนตัดเนาะ ที่จะมาสานฝาของเฮือนคำฮักอะเนาะ ว่าเพิ่นสิตัดแล้วหรือบ่เนาะ ตอนนี้เฮาก็สิย่างเข้าไปหาพ่อใหญ่คำม่วนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดหยังอยู่ตูบน้อยเพิ่นคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่เฮาก็เข้าไปหาพ่อใหญ่คำม่วนนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเค นี่เฮาก็สิย่างเข้าไปหาพ่อใหญ่คำม่วนนำกันเลย เข้าไปหาเพิ่นนั่นน่ะ ว่าเพิ่นก็ยังอยู่ในน่ะตูบบ่อนเก่านั่นแหละ ก็น่าคือสิตีผ้าคือเก่าน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อใหญ่คำม่วนเพิ่นก็เป็นคนดุหมั่นอยู่เนาะ ก็มีหลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้อง มีหลายคนอยู่นี่ พ่อใหญ่คำม่วนเพิ่นน่ะ สบายดีพ่อ
โอ้ สบายดี
สบายดี สบายดี
กำลังตีผ้าชาวบ้านทางไฮ่
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อ
เออ สบายดี สบายดี กำลังตีผ้าให้ชาวบ้าน
เออ เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่กำลังตีผ้าเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง มาหมอจอดฤดูถางไฮ่เนาะ ชาวบ้านก็เลยนำผ้ามาให้เพิ่นใหญ่คำม่วนเพิ่นตีเนาะ แต่ว่าผู้เฒ่านี่เป็นนายช่างเนาะ นายช่างตีผ้าเนาะพ่อเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้ แสดงว่าพ่อเฒ่านี่ก็เป็นคนดุหมั่นเนาะ แถมยังใจดีอีกพ่อเฒ่าเนาะ โอเค โอเค นี่พ่อ คือว่าทางลูกนี่สิได้มาเบิ่งไม้อันที่ว่าลูกได้บอกพ่อตัดไม้ที่จะเฮ็ดเฮือนคำฮักนี่ ไม้ฝามันนี่ ได้ตัดแล้วอะ
เออ ตัดแล้ว ตัดแล้ว สับแล้ว
สับแล้วแล้ว
เออ สับแล้วแล้ว
ชวนลูกไปเบิ่งเบิ่งดูอยู่บ่อนใด สับไว้บ่อนใด
นี่ๆ เฮ้ย สองคนไปส่งไหม ไปส่งไปเบิ่ง
อ๋อ
นี่ส่งอ่ะ โอ้ พกใจ ไปส่ง
มันน่ะแต่ตัด
เออ สองคน สองคนไปตัด
มาแล้ว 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 ไปชวนไปเบิ่งไม้อยู่บ่อนใด เออ เดี๋ยวนี้ก็อันลูกเป็นลูกเขยของพ่อเฒ่าคำม่วนเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นก็ได้บอกลูกเขยเพิ่นนั่นไปตัดเนาะ ตัดไม้มาแล้วก็สับแล้วเนาะ อาจจะแม่นตัวนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ก็แม่น เราไปตักอยู่พุ้นเด้
เออ นั่น เอาตัดสองคน
อ๋อ อันตัวนั้นผู้หนึ่งตัดเนาะ ตัวนี้ผู้หนึ่งตัด อ๋อ
มันร่วมกัน
อันนี้ก็คือไม้เนาะ ที่ว่าบ่าวอ้วนได้บอกพ่อใหญ่คำม่วนตัดเนาะ เป็นเมียเขาจะสับตากแดดอย่างดีแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ สับตากแดดไว้อย่างดีเลย เขาเจ้าจะสับตากแดดไว้อย่างดีเลย ก็น่าจะแห้งแล้ว ก็คือว่าเนาะ ส่งแล้วอันบ่าวอ้วนบอกอันน่ะ เขาเจ้าตัดเนาะ ก็เอา 50 เล่ม 50 เล่มแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วก็อันน่ะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่จะส่งเงินส่งทุนมาเฮ็ดเฮือนคำฮักเนาะ ก็เลยคอมเมนต์มาหาบ่าวอ้วนว่าบอกให้สานลายสองเนาะ ให้สานลายสองแล้วบ่าวอ้วนก็จึงจะได้บอกอันน่ะทางครอบครัวของพ่อใหญ่คำม่วนนี่ไปตัดอีกตื่ม 50 เล่มเนาะ ตัดอีกตื่ม 50 เพราะว่าเฮาจะได้สานฝาลายสองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ 50 เล่มแล้วก็จะบ่พอแล้วเนาะ เฮาจะได้สานฝาลายสอง มันยังแน่นหนาเด้เนาะ เพราะว่าไว้จุดนั้นจุดหนึ่งเด้เนาะ เขาเจ้าเอาไว้เนาะ ก็เอาไว้จุดนี้จุดหนึ่งเนาะ โอเค โอเค จากนี้เฮาก็จะเข้าไปหาพ่อใหญ่คำม่วน เพิ่นก็จะได้บอกลาวหั้นบอก ລູກເຂີຍລາວຕັດອີກເນາະ. ເຈົ້າເປັນລູກເຂີຍ
ເປັນລູກເຂີຍກົກ
ເປັນລູກເຂີຍກົກພໍ່ໃຫຍ່ຄຳມ່ວນນະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ກໍແມ່ນເຈົ້າເດ້ຕັດໄມ້ນີ້.
ແມ່ນ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ອັນນີ້ກໍຄືເປັນໂສມໜ້າຂອງຜູ້ທີ່ວ່າຕັດໄມ້ທີ່ຈະມາເຮັດຝາເຮືອນຂອງຄຳຮັກກັນເນາະ ກໍແມ່ນຜູ້ນີ້ເນາະ. ແນ່ ຄືວ່າເນາະ ມື້ນັ້ນເຮົາບອກຕັດ 50 ເຫຼັ້ມເນາະ.
ເຈົ້າ.
ດຽວນີ້
ຕັດແລ້ວແລ້ວ.
ຄັນຈະສານຝາແລະຂັດນີ້ກໍຈະພໍແລ້ວເນາະ. ດຽວນີ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທີ່ເຂົາຈະສົ່ງເງິນມາໃຫ້ເຮັດເຮືອນຄຳຮັກນະ ເຂົາເຈົ້າເລີຍແນະນຳໃຫ້ທາງບ່າວນີ້ມາຫາ ເພາະວ່າຈະເຮັດຝາລາຍສອງ ຈະເຮັດຝາລາຍສອງນີ້ຈະບໍ່ພໍ ອັນ 50 ເຫຼັ້ມ ມັນຕ້ອງໄດ້ຕັດຕື່ມເນາະ. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຕັດຕື່ມ 50 ເຫຼັ້ມຍັງພໍເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ຕອນນີ້ກໍຈິໄດ້ມາບອກໃຫ້ຊຸມເຈົ້ານີ້ໄປຕັດຕື່ມ ໄປຕັດໄມ້ເຫ້ຍນີ້ຕື່ມ 50 ເຫຼັ້ມ ແລ້ວກໍເອົາໄມ້ບົງຕື່ມ ໄມ້ບົງຕື່ມ 10 ເຫຼັ້ມ ຕັດໄມ້ບົງຕື່ມ 10 ເຫຼັ້ມເດີ. ໄມ້ບົງກໍເອົາຍາວສຸດກົດສຸດປາຍເລີຍ ເອົາໂຕແກ່ໆມັນເດ້. ເພາະວ່າເຮົາຈະມາເຮັດໄມ້ແນບຝາມັນ. ໂອເຄ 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 ໂອເຄ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍໄດ້ສັ່ງເຖິງທາງລູກເຂີຍພໍ່ໃຫຍ່ຄຳມ່ວນແລ້ວເນາະ. ເອົາ ນີ້ກໍຊິເຂົ້າໄປຫາພໍ່ໃຫຍ່ຄຳມ່ວນເພິ່ນຕື່ມເທື່ອໜຶ່ງເບິ່ງເນາະ. ດຸໝັ່ນຂະຫຍັນອີ່ຫຼີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ່ໃຫຍ່ຄຳມ່ວນເພິ່ນເນາະ. ພໍ່ໃຫຍ່ຄຳມ່ວນນີ້ເນາະ ທັງໝັ່ນໃຈດີ ໃຈກວ້າງ ໃຈຂວາງອີກເນາະ. ກໍມີລູກຫຼານມາເບິ່ງຫຼາຍເນາະພໍ່ເນາະ. ນີ້ ອັນນ່າຄືວ່າໄມ້ຫັ້ນບໍ່ພໍເນາະ ເອົາ 50 ເຫຼັ້ມບໍ່ພໍ. ດຽວນີ້ກໍຊິໄດ້ບອກພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ ບອກລູກເຂີຍໄປຕັດຕື່ມ 50 ເຫຼັ້ມ.
ຕັດຕໍ່ເນາະ.
ໃຫ້ຕັດຕໍ່ຕື່ມ
ເປັນ 100 ເຫຼັ້ມເນາະ.
ແລ້ວກໍຕັດໄມ້ບົງຕື່ມ 10 ເຫຼັ້ມ. ໃຫ້ພໍ່ນີ້ເປັນຜູ້ຄຳສັ່ງເຮັດເລີຍເດີ. ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງກໍຂຶ້ນກັບພໍ່ແຫຼະ ເພາະວ່າພໍ່ກໍເປັນຜູ້ໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ເນາະ. ໃຫ້ພໍ່ນີ້ບອກເຂົາເຈົ້າເລີຍ.
ໄດ້ ໄດ້
ຊິຕັດຕື່ມ ຕັດໄມ້ບົງຫັ້ນ 10 ເຫຼັ້ມ. ເພາະວ່າເຮົາຈະມາເຮັດໄມ້ແນບຝາມັນເດ້. ແລ້ວກໍເອົາໄມ້ເຫ້ຍຕື່ມ 50 ເພາະວ່າຄິດວ່າເຮົາຊິສານແລະຂັດໃສ່ ແລ້ວບັດນີ້ ອັນນ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນນະ ຜູ້ທີ່ຈະຝາກເງິນມາໃຫ້ເຮັດເຮືອນຄຳຮັກນະ ເຂົາເຈົ້າເລີຍຄອມເມັນມາຫາລູກເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຢາກໃຫ້ສານລາຍສອງ. ໃຫ້ສານລາຍສອງ ມັນຈັ່ງຄ່ອຍແໜ້ນໜາດີວ່າຊັ້ນເດ້. ແຕ່ບ່າວກໍປະຕິເສດບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ມາຕາມຄຳຂໍຂອງເພິ່ນເນາະ. ເພາະວ່າເງິນບໍ່ແມ່ນເງິນຂອງເຮົາເນາະ ເພາະວ່າແມ່ນເງິນຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ.
ເຈົ້າ.
ວ່າເຂົາເຈົ້າສັ່ງແນວກໍຕ້ອງເຮັດແບບນັ້ນເນາະ. ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ມັນດີເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ. ເປັນປະເພດໄມ້ເສົາໄມ້ຫຍັງເຮົາກໍມີໝົດແລ້ວເນາະພໍ່ເນາະ ຍັງຂາດແຕ່ຕົວນັ້ນເນາະ.
ມີໝົດ ມີໝົດ
ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ.
นี่ก็พ่อใหญ่เพิ่นก็ยังมีเวียกเนาะ
จ่ายอันเงิน
อันนี้ตอนนี้มีเวียกเนาะ
ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ยังคาเวียกหลายเนาะ
โอ้ย สามมือที่พาตลอดเลยเฮา
ว้าว มีคนดุมันดู
และเป็นเงินในอันล้านกีบพุ่นเด้นี่
อันนี้ก็คือเป็นวิธีแบบตีผ้าแบบนาพื้นบ้านของเฮาเนาะ
โอ้ย ทั้งสาว ทั้งผู้ชาย ทั้งผู้หญิงเลยมา
คืออันนี้จะเป็นบั้งเนาะ เป็นบั้งลมเนาะ
อันนั้น
จะเป็นบั้งลม เป็นบั้งสูบซั่นเด้อ ตัวนั้นน่ะจะเป็นบั้งลม บั้งสูบ
บั้งลมเลย บั้งลมเลย
เขาจะสูบเอา นี่พี่น้อง คือเฮาสิสังเกตเห็นเนาะ
อันนี้ก็
เป็นแบบวิธีเดิมๆ มาเลยเนาะ เขาปฏิบัติมาแต่ปู่ย่าตายายเพิ่นแหละ วิธีแบบนี้เนาะ ตั้งออกกำลังกายไปเลยพ่อแม่พี่น้อง
ได้ ได้ ออกกำลังกายเลย
สูบไปพร้อม ตีไปพร้อมเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
เก่ง พ่อใหญ่คำม่วนนี่เก่ง โอ้ ทางนั้นก็กำลังรับผ้า ตอนนั้น
แม่นแต่พ่อเอานั่นแหละ แม่นแต่พ่อเอานั่นแหละ
ผู้นั้นก็กำลังรับผ้าแล้วเนาะ ผู้นี้ตี ผู้นั้นรับเนาะ เอ้ย มันไฟ ตัวนี้จะเป็นถ่านพ่อแม่พี่น้อง ถ่านไม้เนาะ ไม้เฮานำเอามาจุดไฟก็มันจะเป็นถ่านออกแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เลย
เป็นถ่านนั่นแหละ เป็นถ่าน
ถ่านออกมาก็มาเผาตีแบบนี้แหละ นี่ ตีแบบพ่อใหญ่ม่วน พ่อใหญ่คำม่วนเพิ่นตีแบบนั้นแหละนี่ คัก เพิ่นเฮ็ดนั่นนี่ โอ้ คักหลาย คักหลาย เอา มื้อนี้คำฮักบ่อยู่เนาะ คำฮักเนาะ
บ่อยู่ บ่อยู่ เพิ่นไปท่องเที่ยว
ไปท่องเที่ยว ป้าด ตะมดไปท่องเที่ยวเนาะ คักดี คักดี คักดี
ไปท่องเที่ยว
ไปท่องเที่ยวเลยเนาะ โอเค โอเค
ไปลูก
นั่นก็กำลังรับผ้าอีก พ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิได้ขอบพ่อใหญ่คำม่วนเพิ่นเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังมีเวียกหลายแล้ว ก็จะบ่รบกวนเพิ่นแล้วเนาะ เอาเด้อพ่อลูก
ขอบใจเอ้ย ขอบใจ
โอ้ ขอบใจ
ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ช่วยเหลืออันท่านคำฮักเนาะ
โอเค โอเค
ตาบอดตาพร่าง ให้ช่วยเหลือเพิ่น เฮาอยู่นี่ เฮาเป็นเฒ่าแก่นี่ เฮาก็ดีอกดีใจ เจ้านายอยู่ต่างประเทศเนาะ มาช่วยเหลือ
โอเค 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 โดย โดย โดย
คนเฮานี่บ่คือเพิ่นเนาะ ประเทศอื่นอันนี้ ไอ้น้องเพิ่นก็มี เพิ่นบ่ช่วย เพิ่นบ่ฮักษา แต่พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าม่วนอันนี้เพิ่นยังฮักษา
โอเค โอเค โอเค
นี่
แม่นแหละ
ให้คนผู้ใหญ่ใจดีเนาะ มีเงินมีคำ ช่วยเหลือเพิ่น เฮาว่าเฮาก็ดีใจ
โอเค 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 นี่ก็เป็นคิดคำเห็นของพ่อใหญ่คำม่วนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ดีใจแฮงเนาะ ที่ว่ามีคนมาช่วยเหลือเนาะ โอเค โอเค โอเค
ความช่วยเหลือเนี่ย โอ้
อันเด้อ ขอลูกจะได้ขอลากลับก่อนเด้อ ลูกจะได้ขอลากลับก่อน มื้อหน้าค่อยมาเติม เพราะว่าลูกก็บ่อยากรบกวนพ่อแล้ว พ่อก็มีเวียกเด้เนาะ
แม่นๆๆ
เด้อ ลูกสิได้ขอลาก่อนเด้อ กลับก่อนเด้ออ้ายเด้อ
โชคดีเด้
เจ้า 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 เอากลับก่อนทุกคน กลับก่อน กลับก่อน เสียที่แต่บ่จอบคำฮักเนาะ คำฮักไปท่องเที่ยวตลอดเนาะ เจ้า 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 โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้มากวดเบิ่งไม้ตัวจริงเนาะ เฮาก็ได้เห็นเขาเจ้าหั้นตัดสับไว้เป็นละเอียดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก็ยังบ่พอ เพราะว่าช่วงแล้วสั่งเขาเจ้าตัด 50 เล่ม อันนี้ก็สิได้บอกเขาเจ้าไปตัดอีก 50 เล่ม เพราะว่าเฮาจะได้เฮ็ดฝาลายสองเนาะ คันฝาลายขัดนี่น่าจะพอแล้วเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาเฮ็ดเฮือน สร้างเฮือนให้คำฮักนะเนาะ เพิ่นขอให้สานลายสอง สานฝาลายสอง มันจั่งค่อยแน่นหนาแหน่จักหน่อยเนาะ ฉะนั้นเฮาก็จะได้เฮ็ดตามที่เพิ่นสั่งแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิขอลาท่านผู้ชมไปส่ำเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าว เพื่อเป็นขวัญกำลังจิตกำลังใจถ่ายในคลิปต่อไปเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็ขอให้กดติดตามให้บ่าวได้เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามนำกันไปแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี